สาธุโสติเต เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วัตถุประสงค์ ในการสร้างสถานธรรมหรือสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ เพื่อที่จะให้ สาธุชนทั้งหลาย ทั้งพระภิกษุสามเณรและก็ญาติโยม มาใช้สถานที่ ในการมาใช้สถานที่เนี่ย จะมาในรูปแบบปฏิบัติธรรม ก็ได้ มาเข้าแคมป์ก็ได้มาเป็นครอบครัวก็ได้ มาเรียนรู้พุทธเกษตรก็ได้เพราะที่นี่ทุกอย่างปลอดสารพิษ และทุกคนที่มาใช้สถานที่นี่ก็ ใช้ฟรีมาสอนกัน ตามสบายนะก็ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟก็แล้วแต่ ตามสมควรคืออยากให้ทุกคนมาใช้ อย่างเช่นคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ย จะสอนสายพุทโธสายยุบหนอพองหนอ สายอานาปานสติอะไรก็แล้วแต่ มาสอนได้ขอให้เป็นไปตามที่พระพุทธเจ้านะ สอนเช่นสติปัฏฐานสี่เป็นต้นนะไม่ได้คิดว่าที่ตรงนี้เป็นของใคร เป็นของอาตมาหรือของผู้ใดเป็นของพวกเราชาวพุทธทุกคนมาใช้สถานที่ให้สบายใจ ที่นี่ร่มรื่นนะ เต็มไปด้วยผลไม้หลากหลายเหมือนด้านหลังก็ มีน้อยหนานี่ตอนนี้ญาติโยมมาวันนี้ก็เป็น100 คนวันนี้ นะวันนี้26 มิถุนายน 2565 เนี่ย มีคนมาร่วมงานนะดั้งสวดมนต์จิตตภาวนาและอื่นๆ ทำบุญด้วยก็มีน้อยหนามีมะละกอมีมะม่วงแจก เยอะเลยนะหลายเข่ง ญาติโยมก็มีความสุข เอาอาหารมารวมกันถวายพระเสร็จที่เหลือแล้วก็ กินทานกันอาหารเหลือมากมายโดยที่เราไม่ต้อง ไปทำอาหารด้วยใครชอบอะไรก็นำสิ่งนั้นมา สถานที่ตรงนี้จึงเป็นสถานที่บุญ มาแล้วเหลือก็แบ่งกันไป ตักเองกินเองล้างเองมีความสุข ฉะนั้นขอเชิญชวน ญาติโยมสาธุชนแม้กระทั่งภิกษุสามเณรพระคุณเจ้าพระอาจารย์นะมาใช้สถานที่นี้ติดต่อไม่ได้ สถานธรรมสวนป่าภาวนาใจ พญาเย็นกลางดงปากช่องนะห่างกรุงเทพมา145 กิโล อากาศดีนะตอนนี้ลมพัดนะไม่ใช้พัดลมนะลมพัดเย็นสบายที่นี่ มาแคมปิ้งก็ได้ขอเชิญชวนทุกคนนะ ขอให้พระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าไปสู่จิตใจของทุกคนขอให้ทุกคนมีสัมมาทิฏฐิมีความสุขความเจริญทั่วกัน เทอญ